คาถาสวดบูชาพระประจำวันเกิดวันอาทิตย์ พระพุทธรูปประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คือพระปางถวายเนตร มีประวัติย่อๆดังนี้ เมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้ว จึงประทับยับยั้งเสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ร่มโพธิ์เป็นเวลา7 วัน จากนั้นจึงเสด็จออกจากภายใต้ร่มโพธิ์ไปประทับยืนอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทอดพระเนตรต้นมหาโพธิ์โดยไม่กระพริบพระเนตรเป็นเวลา7 วัน เพื่อรำพึงถึงคุณประโยชน์ของต้นมหาโพธิ์ที่แผ่กิ่งก้านประทานร่มเงาให้ความชุ่มเย็น เป็นการอำนวยช่วยพระองค์จนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก่อนสวดบูชาพระประจำวันเกิดวันอาทิตย์ ให้ตั้งนะโมก่อน3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชา หริสวัณโณ ปฐวิปปภาโส ตังตัง นะมัสสามิ หริสวัณณัง ปฐวิปปภาสัง ตยัชชคุตาวิหะเรมุ ทิวสังเย พรัมมนา เวทคุ สัพพธัมเม เตเม นะโมเตจะมัง ปาระยันตุ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตัง กัตตวาโมโร จรติเอสนา อุเทตยัญจักขุมา เอกราชา หริสวัณโณ ปฐวิปปภาโส ตังตัง นะมัสสามิ หริสวัณณัง ปฐวิปปภาสัง ตยัชชคุตาวิหะเรมุ ทิวสังเย พรัมมนา เวทคุ สัพพธัมเม เตเม นะโมเตจะมัง ปาระยันตุ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตัง กัตตวาโมโร จรติเอสนา Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā.